บรรทัดฐานคดียาเสพติดใหม่ออกแล้วลดโทษให้มโหฬารญาติใครโดนรีบช่วยเหลือด่วนเลยสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ายาเสพติดถือเป็นคดีซึ่งมีนักโทษอยู่ในเรือนจำสูงเป็นอันดับหนึ่งนะครับเป็นจำนวนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ คนจากนักโทษ สองแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า คน ถือเป็นผู้ต้องขังซึ่งมีจำนวนมากที่สุดนะฮะในเรือนจำมากกว่าความผิดฐานอื่นๆแต่ทีนี้หลังจากมีการประกาศใช้กฎหมายใหม่นะฮะก็คือเพื่อที่จะลดจำนวนนักโทษซึ่งถูกต้องขังอยู่ในเรือนจำที่เป็นปริมาณมาก พูดง่ายๆว่าเปลืองข้าวหลวงนะฮะจึงมีการประกาศใช้กฎหมายยาเสพติดใหม่สองฉบับนะครับเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นั่นคือประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับแล้วก็พรบวิธีพิจารณาคดียาเสพติดฉบับที่สองนะครับสองห้าหกสี่ซึ่งมีผลใช้บังคับแล้วนะครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสี่ถัดจากวันที่ประกาศสามสิบวัน แล้วทีนี้หลังจากประกาศใช้มันดียังไง นั่นก็คือเมื่อกฎหมายยาเสพติดตัวใหม่ประกาศใช้จะมีผลดีสองอย่างอย่างแรกคือพฤติกรรมพฤติกรรมการกระทำความผิด เดิมกฎหมายยาเสพติดนะฮะจะถือเอาว่ามีปริมาณยาเสพติดเกินสิบห้าเม็ดหรือสามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมถือว่าจำหน่ายทันทีนะฮะตามมาตราหกสิบหกของประมวลกฎหมายยาเสพติดเดิม ต่อมาหลังจากพรบตัวใหม่ใช้เขาจะถือเอาพฤติกรรมเป็นสำคัญจะไม่ถือไม่ถือว่าเอาปริมาณยาเสพติดเป็นข้อสันนิษฐานเด็ดขาดนะครับซึ่งแต่เดิมนี่เขาจะสันนิษฐานตามมาตราหกสิบหกแต่ตัวใหม่ตามมาตราเก้าสิบเขาถามว่าผู้ใดจำหน่ายนั่นก็คือจำหน่ายต้องมีพฤติกรรมจำหน่ายจริงๆอันที่สองนะฮะผลดีก็คือโทษในการลง ซึ่งเดิมนะฮะกฎหมายยาเสพติดลงโทษหนักมากตามมาตราหกสิบหกถ้ากรณีมีสิบห้าเม็ดหรือสามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมถือว่าเพื่อจำหน่ายจะมีระวางโทษจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงสิบห้าปี แต่กรณีกรณีว่ามีเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมแต่ไม่เกินยี่สิบกรัมนะฮะกฎหมายจะจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงตลอดชีวิต โทษสูงขึ้นอีกนะฮะแต่ถ้ากรณีเกินยี่สิบกรัมขึ้นไปนะฮะกฎหมายเก่าคือตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต แต่กฎหมายใหม่นะฮะกฎหมายใหม่จะกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งสี่ห้าซึ่งกรณีมีไว้เพื่อจำหน่ายนะฮะจะจำคุกไม่เกินสิบห้าปีแต่ถ้ากรณีเพื่อการค้าหรือแพร่ระบาดสู่สังคมจะมีโทษสูงตามวรรคสองนะวงเล็บสองนั่นก็คือจำคุกตั้งแต่สองปีถึงยี่สิบปีนะครับแต่ถ้ากรณีว่าเป็นหัวหน้าหรือเป็นขบวนการหรือเป็นภัยต่อสาธารณะตรงนี้โทษจะจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงตลอดชีวิต นั่นก็คือเมื่อกฎหมายยาเสพติดมีการประกาศใช้มีผลดีสองอย่างนะฮะพฤติกรรมการกระทำความผิดจะไม่สันนิษฐานตามปริมาณยาเสพติดต่อไปแล้วและโทษที่ลงจะเบานะฮะจะไม่หนักถึงตลอดชีวิตเหมือนกฎหมายยาเสพติดเดิม ดังนั้นเมื่อกฎหมายประกาศใช้จะมีผลนะฮะกับกลุ่มนักผู้ต้องขังเนี่ยสองกลุ่มนะฮะกลุ่มแรกคือคดีซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลหรืออยู่ระหว่างการพิพากษานะฮะก็สามารถที่จะได้รับผลหรืออานิสงส์ของกฎหมายใหม่สามารถนำไปใช้ขอเพื่อให้ศาลปรับบทลงโทษและพฤติกรรมตามกฎหมายใหม่ได้ทันทีแต่กรณีว่านักโทษซึ่งถูกตัดสินไปแล้ว นะฮะศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วก็สามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลกำหนดโทษใหม่เนื่องจากมีกฎหมายที่ตราใช้ในภายหลังเป็นคุณและลงโทษเบากว่านะฮะสามารถยื่นคำร้องให้ศาลท่านมีคำพิพากษาใหม่ที่เบาลงได้นะ ดังนั้นในตอนนี้นะฮะก็คือญาติสามารถที่จะเข้าไปขออ่ายื่นคำร้องได้ทันทีเพื่อให้รับผลใหม่ตามมาตราหนึ่งสี่ห้าของประมวลกฎหมายยาเสพติดใหม่ นะครับ ทีนี้เชื่อไหมว่าหลังจากที่กฎหมายยาเสพติดใหม่ประกาศใช้และมีผลตั้งแต่วันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสี่ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็วันที่เก้าธันวาคมสองห้าหกสี่ในส่วนของพรบวิธีพิจารณาคดียาเสพติด ศาลที่มีการพิจารณาคดีนะฮะมีการตัดสินกันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นคง นะฮะบางท่านก็ตัดสินตามความรู้สึกตัดสินตามความคิดก็คือมีอิสระในดุลพินิจซึ่งก็ทำให้คำตัดสินนี้แกว่งไปแกว่งมาบางคนก็มีการตัดสินหนักตามกฎหมายเดิมบางคนก็ตัดสินเบา ซึ่งไม่มีบรรทัดฐานของศาลฎีกาที่จะวางแนวเพื่อให้ผู้พิพากษาแต่ละท่านเนี่ย ตัดสินในอัตราโทษและแนวการวินิจฉัยไปในแนวเดียวกัน ซึ่งที่ผ่านมาทนายอานนท์ก็มีการเข้าไปช่วยเหลือลูกความนะฮะซึ่งถูกต้องขังอยู่ที่ศาลไม่ว่าจะเป็นศาลขอนแก่นหรือศาลหนองบัวก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งที่เพิ่งตัดสินไปนะฮะช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมา ปรากฏว่าศาลท่านยังใช้ อัตราโทษในการตัดสินเนี่ยคือตามกฎหมายเก่า นะฮะลูกความผมโดนยาเสพติด สองพัน เม็ดศาลท่านก็มีการวางโทษถึงยี่สิบห้าปีนะฮะร้องอาร์กกันเลย ซึ่งกฎหมายใหม่เนี่ยจริงๆอ่ะศาลก็มีการลดโทษลงแล้วนะฮะถ้าจะมองตามหลักกฎหมายน่าจะลงที่มาตราหนึ่งสี่ห้าวรรคสองซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงยี่สิบปีแค่นั้นเพื่อการค้าหรือแพร่กระจายสู่สังคม แต่เหมือนที่ผมว่าศาลแต่ละท่านใช้ดุลพินิจก็คือตามความคิดตามอ่าคือมีอิสระในการตัดสินว่างั้นเถอะ จึงทำให้คำพิพากษามีสูงต่ำสูงต่ำจนทนายตอนนี้ได้ตามช่วยเหลือกันจ้าละวัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจะให้หลักการและให้แนวคิดในการที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องซึ่งหลงกระทำความผิดและต้องรับโทษอยู่ขณะนี้นะครับ ซึ่งก็คือถ้ากรณีว่าเราถูกตัดสินหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีเราสามารถที่จะใช้บทหรือหลักบรรทัดฐานใหม่ซึ่งมีการประกาศใช้แล้ว ตรงนี้ศาลฎีกามีการวางแนวบรรทัดฐานไว้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น มีการอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาที่วินิจฉัยในเรื่องนี้นะฮะโดยมีการอ่านที่ห้อง สองศูนย์ห้า ชั้น สอง อาคารศาลฎีกาใหม่ นะครับตรงนี้มีคำพิพากษาฎีกาที่ สองเจ็ดสองทับสองห้าหกสี่ ออกมาเป็นบรรทัดฐานซึ่งเราสามารถนำไปใช้เพื่อให้ศาลที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีตอนนี้ตัดสินไปตามแนวนี้ก็ได้หรือพี่น้องใครที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำก็สามารถนำฎีกาตัวนี้ไปยื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลวินิจฉัยลดโทษให้นะฮะยกคดีขึ้นพิพากษาใหม่ตามแนวฎีกาบรรทัดฐานตรงนี้นะฮะฎีกาตรงนี้อยู่ในมือผมนะครับว่าเป็นคำวินิจฉัยที่แบบน่าทึ่งมากเลยว่าศาลสูงได้มีการวางวางแนวบรรทัดฐานในการตัดสินชัดเจน ซึ่งฎีกาตรงนี้เดี๋ยวผมจะสรุปสาระสำคัญให้เลยจะได้เข้าใจนะฮะ ฎีกาตรงนี้มีการกระทำความผิดกันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกสอง นะครับจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพมีการล่อซื้อยาบ้า หนึ่งพัน เม็ดเงินล่อซื้อ หกหมื่น บาท จำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพจำเลยที่สองให้การปฏิเสธนะฮะศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยที่หนึ่งนะครับยี่สิบห้าปีปรับ ห้าแสน บาทจำเลยที่สอง ยกฟ้อง อัยการมีการยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พลิกคำตัดสินมาเชื่อว่าจำเลยที่สองกระทำผิดแต่คำให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้หนึ่งในสี่ จึงมีการพิพากษาจำคุกสามสิบเจ็ดปีหกเดือนและปรับจำเลยที่สอง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท จำเลยที่สองมีการยื่นฎีกา ศาลฎีกามีการวินิจฉัยนะฮะวินิจฉัยในพฤติการข้อเท็จจริงว่ายืนว่าจำเลยที่สองกระทำความผิดจริงนะฮะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นที่ศาลวินิจฉัยไว้เป็นบรรทัดฐานทั่วประเทศเลยนะฮะศาลฎีกาวินิจฉัยในประเด็นเรื่องหลักกฎหมายนะครับในข้อที่สองว่าอันหนึ่งการพิจารณาคดีของศาลฎีกาได้มีพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายยาเสพติดสองห้าหกสี่ออกบังคับใช้นะครับในมาตราสี่ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษสองห้าสองสอง นะฮะ ดังนั้นศาลฎีกาจึงมีอำนาจยกข้อกฎหมายในเรื่องอัตราโทษและกฎหมายขัดกันขึ้นวินิจฉัยได้แม้จะไม่มีคู่ความยกขึ้นฎีกาก็แล้วแต่โดยศาลฎีกาวินิจฉัยว่าในส่วนของจำเลยทั้งสองมีการกระทำความผิดจริงเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ต้องหามีการถูกล่อซื้อยาเสพติดจำเลยที่หนึ่งมีการนำรถกระบะนำยาเสพติด หนึ่งพัน เม็ดและก็เงินล่อซื้อ หกหมื่น บาทพฤติการน่าเชื่อว่าจำเลยทั้งสองมีการจำหน่ายเมทแอมเฟตามินให้กับผู้ต้องหาดังกล่าว และการจำหน่ายถือว่าเป็นการกระจายแพร่กระจายแก่ผู้เสพโดยสภาพนะฮะศาลจึงถือว่า ต้องปรับบทลงโทษของจำเลยตามกฎหมายใหม่มาตรา เก้าสิบ หนึ่งสี่ห้า วงเล็บสองไอ้โทษนะฮะวรรคสองวงเล็บสอง นั่นก็คือเหมือนที่ทนายอานนท์บอกว่าซึ่งมีระวางโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงยี่สิบปีซึ่งกฎหมายเดิมนั่นก็คือต้องโทษตลอดชีวิตจำคุกตลอดชีวิตแต่ศาลฎีกามาปรับบทลงโทษตามกฎหมายใหม่นะฮะเชื่อไหม ศาลฎีกามีคำพิพากษาจำคุกจำเลยที่หนึ่ง สิบห้าปี นะครับคือพูดง่ายๆว่าตัดสิน ให้ลงโทษคนละสิบห้าปีโดยจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพคงลดโทษให้เหลือจำคุกแค่เจ็ดปีหกเดือน ปรับ ห้าแสน บาทส่วนจำเลยที่สองก็คืออ่าปฏิเสธสู้แต่คำให้การให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีให้ลดโทษหนึ่งในสี่นะครับคงจำคุกสิบเอ็ดปีสามเดือนและปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แตกต่างเยอะไหม นะครับในซึ่งกฎหมายเดิมนะที่ศาลตัดสินในศาลชั้นต้นเนี่ยจำคุกยี่สิบห้าปีจำเลยที่หนึ่งนะจำคุกยี่สิบห้าปีปรับ ห้าแสน จำคุกจำเลยที่สองฐานต่อสู้แต่คำให้การเป็นประโยชน์คือสามสิบห้าปีปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่เมื่อปรับบทกฎหมายใหม่ จากจำเลยที่หนึ่งที่จำคุกยี่สิบห้าปีเหลือเจ็ดปีหกเดือนครับแต่ปรับเท่าเดิม ห้าแสน จำเลยที่สองนะฮะจากเดิมสามสิบห้าปีปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเหลือจำคุกแค่สิบเอ็ดปีสามเดือนปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทลดไปยี่สิบปี นะฮะนั่นคือผลของประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่อัตราโทษ drop ลงมากๆเลย ดังนั้นตอนนี้นะครับบรรดาญาติพี่น้องใครซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีก็สามารถนำฎีกาตรงนี้ไปยื่นเพื่อให้ศาลวินิจฉัยปรับบทกฎหมายให้ลงโทษในแนวนี้นะครับบางครั้งเราไม่ใช่ว่าศาลท่านจะ รู้ได้เองนะครับแต่บางท่านก็ยังตัดสินตาม ดุลพินิจซึ่งท่านมีอิสระแต่ถ้าเกิดเรามีคำพิพากษาของศาลสูงตรงนี้นะฮะเป็นฎีกาที่ สองเจ็ดสองทับสองห้าหกห้า ใหม่ๆเลยอุ่นๆอยู่เลยนะฮะมีการนำเสนอกราบเรียนแถลงการปิดคดีก็ไป ผมเชื่อว่าผู้พิพากษาท่านจะตัดสินตามแนวฎีกาฉบับนี้แทบทั้งหมดเพราะเป็นคำวินิจฉัยของศาลสูงสุดแห่งประเทศไทยแล้วนะฮะ บรรดาคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาก็ดีหรือญาติพี่น้องของใครที่ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำก็ดีนะฮะสามารถยื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลพิจารณาโทษใหม่ได้โดยอ้างอิงฎีกาฉบับนี้ซึ่งศาลเพิ่งมีคำพิพากษาวางเป็นบรรทัดฐานให้กับบรรดาผู้พิพากษาที่กำลังพิจารณาคดีอยู่ในขณะนี้นะครับญาติใครอยู่ระหว่างการรับโทษหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีก็ฝากให้ดีนำฎีกาตัวนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ